ตักเขาแล้วก็เดี๋ยวเฮาทยอย เลี้ยงเขาแล้วก็รอชาวบ้านแล้วก็ คนที่เดือดร้อนเขามารับเขาเฮานะครับ
คูปองนะครับ ต้องถือคูปองมาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อครับช่องนิวสายดันอีกแล้วนะครับมื้อนี้นิวสายดันมีภารกิจนะครับ มาบริจาคของนะครับสำหรับชาวบ้านนะครับ ที่เดือดร้อน แล้วก็ได้รับวิกฤตจาก โรคโควิดในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวของบริจาคแล้วก็จะมีชมรมต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นของ ชมรมที่ร่วมกันนะครับชมรมคนรักกอวินแล้วก็น้ำดื่มผู้สนับสนุนนะครับ ในส่วนของมิตรบุรพาของผมเองนะครับ ชมรมแล้วก็ของกลุ่มสายดันมื้อนี้ผมลืมป้ายผมไม่ได้เอามานำนะครับ ก็เดี๋ยวก็ร่วมกับพี่ๆเพิ่นไป อันนี้ก็ของมิตรบุรพาเอง อันนั้นก็เป็นของเพื่อนอีเทิร์นแล้วก็ร่วมกับทางอาสาทางหลวงนะครับ เขต2ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ ตลาดป่ามะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นเขตของ นิคมอมตะซิตี้นะครับ นิคมอมตะซิตี้ เป็นสำนักงานของ ธนาชาติอินจิเนียริ่งนะครับ หรือปาชาติซึ่งเป็นประธานชมรมของมิตรบุรพานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งของบริจาคนะครับ เขากล้องจะเป็นสาวๆกำลังตักเดี๋ยวจะให้ทีมงานน้องๆไปตักเขาซอยนะครับ เดี๋ยวตอนบริจาคของผมเสียมาเบิ่งอีกทีนึงเพราะว่าผมจะเป็นคนบริจาคเองนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ผมมีตากล้อง
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ทุกคนกำลังเตรียมของอยู่ก็คือยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อันนั้นพ่อครัวนะ
กำหนดการก็คือ 10 โมง
กำลังมาหุงข้าวอยู่ พ่อครัวสายร้อนโอ๊ยเนี่ยรอบที่แล้วหุงข้าวไม่สุกอันนี้มาแก้มือนะครับ
อ้าว
มาแล้วดราม่ามาอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว11 หม้อแล้ว
อันนั้น
โอ
หม้อพังอันนั้นหม้อไฟฟ้าพังอันนั้น
้ย
หม้อไฟฟ้าพัง ไม่ใช่เราคนร้อน อันนี้แก้มือนะครับหุงข้าวใหม่ นี้
นะครับ 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะมีในส่วนของอาหารนะครับ
เป็นเครื่องวิทยุโมบายนะครับ ที่ทางชมรมนักวิทยุสมัครเล่น เอามา standby ให้สมาชิกเข้ามาช่วยงาน
มา แจกให้
แล้วก็
พี่น้องนะครับ
ให้ประชาชนได้รู้ด้วยว่า
ทั้งของแห้งแล้วก็ข้าวกล่องนะครับให้เข้ามารับได้นะครับ
กิจการวิทยุสมัครเล่น ทำกันยังไงเล่นกันยังไงให้
ส่วน
อ่า
ถูกต้องตามกฎหมาย
กำหนดการกติกานะครับ
โอเค
ต้องพี่น้องต้องสวมแมสมาด้วยนะครับ
มีไหมพี่ปลั๊กไฟ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตักเขาแล้วก็เดี๋ยวเฮาทยอย
แป๊บหนึ่งนะครับ
เลี้ยงเขาแล้วก็รอชาวบ้านแล้วก็ คนที่เดือดร้อนเขามารับเขาเฮานะครับ
น้ำสบู่ล้างมือนะครับ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมนะครับ อุปกรณ์เตรียมความพร้อมในการแจกจ่ายในครั้งนี้นะครับ งานของปอดนะครับถึงแม้ว่า
อันนี้ก็จะเป็นประชาชนที่มายืนรอรับ
จะรักษาหายนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ในสภาพปกติไได้นะครับ
อาหารที่แจกในวันนี้นะคะคือเยอะมาก
มันจะกินในส่วนของปอดเข้าไปนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการ
รู้สึก อิ่มบุญรู้สึก ดีใจมีความสุขอะ
ฟอกอากาศของร่างกายเรามันจะหายไปนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที
ทำให้เหนื่อยง่ายนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
่อาสาทุกท่านก็กำลัง เตรียมอาหาร
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ให้พร้อมสำหรับการแจกจ่ายในครั้งนี้นะคะ
ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนให้กับพวกเราด้วยความอิ่มใจขนาดนี้นะครับ เราทำแล้วก็ทุกครั้งที่เรามอบของเราก็จะมีความสุขนะครับ ที่ได้มอบให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ในการมอบครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณอาสาทุกท่านเลยนะครับ ที่มาช่วยกันครอบครัวแม่ครัวนะครับ ที่ทำอาหารขอบคุณทาง ครอบครัวแม่ครัวที่ทำอาหารหุงข้าวนะครับ แล้วก็เตรียมกับข้าวนะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ในส่วนของอาสาสมัครนะครับ น้ำดื่มอยู่ด้านหลังนะครับ น้ำดื่มอยู่ด้านหลังนะครับ แช่อยู่ในถังนะครับ ก็เรียนเชิญเว้นระยะห่างด้วยนะครับ Social Distance นะครับ การระยะ รักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ การยืนห่างนะครับ ครับ ตรงที่ดูตามเส้นนะครับ ให้ยืนตามเส้นนะครับเว้นระยะให้ยืนตามเส้นขาวนะครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ เราได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ ร้อนนิดนึงนะครับตัวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วทางขวานะครับโต๊ะสุดท้ายก็สามารถเดินออกมาได้เลยนะครับ เดินออกมาได้เลยนะครับ ให้เพื่อนให้พี่ๆน้องๆท่านอื่นเข้ามานะครับ อบต.แม่แตงพรนะครับ มาจัดสถานที่นะครับ ในการ แจกของให้กับพี่ๆน้องๆในวันนี้นะครับตรงที่ได้รับความเดือดร้อน มีคูปองนะครับ ทุกคนรับคูปองนะครับ คูปองนะครับ ต้องถือคูปองมาด้วยนะครับ เว้นระยะนะครับ ตามเส้นที่ขีดไว้นะครับบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานรายได้ที่ลดลงนะครับ ค่าครองชีพต่างๆนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกันประหยัดนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เราหวังว่าจะผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็คาดว่าจะ มีวัคซีนรักษานะครับ ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ พวกเราจะกลับมาใช้ชีวิตในภาวะปกติได้นะครับทางสังคมเนื่องจากว่า ตัวเชื้อไวรัสโควิดเองมันสามารถที่จะระบาด กระจายนะครับ โดยน้ำลายนะครับ โดยสารคัดหลั่งนะครับ ตัวน้ำลายเองนะครับ ระยะห่างของน้ำลายเวลาเราพูดเนี่ย อย่างน้อยก็คือเมตรหนึ่งนะครับ ท่านต้องรักษาระยะห่าง
ครับ ของก็ใกล้สิเบิดแล้วนะครับคนก็
เจ้าหน้าที่ขออีก7ชุดครับอีก7ชุด7ชุด7 ชุด
อีก7 ชุดนะครับเหลืออีก7
แค่นี้
7 ชุด
ชุดสุดท้ายนะครับ
เหลือกี่ชุดนะ7ชุดสุดท้ายใช่ไหม
ครับ7 ชุดสุดท้าย
เอาแค่ 7นะครับแค่7 นะครับ
เพราะว่านี่มาก็คือหมดแล้วใช่ไหม
ครับอันนี้มา7ชุดสุดท้ายแล้วก็สิเบิดแล้วครับ
โอเค
เบิดแล้วเพราะว่าของเฮา
เอาแค่ 7นะครับนับแค่7พอ
กำจัดแค่500ชุดนะครับ
แต่เกิน
ที่เฮามามื้อนี้ครับจากที่ตั้งไว้นะครับ แต่ว่าประชาชนเบิ่งแล้วมาหลายกว่า500ก็เลยก็แบ่งแยกกันไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ
แค่7 นะครับ
ตอนนี้ก็คือกำลังจัดคิวเพื่อถ่ายรูปรวมนะคะ
ตรงนี้เห็นป้ายตรงนี้เดี๋ยวสีส้มแถวหลังสีส้มแถวหลังเชิญครับเชิญครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียว รถขยับตรงนี้นะครับรถสีขาวนี่คุณจะอยู่ใครเอ่ย รถที่จะกินขยับนิดนึงครับเชิญที่อบตรด้วยนะครับกองอยู่ด้านบนชุดนึงนะครับกองด้านบนด้วย เห็นไหมเห็นไหม ช่างภาพมาดูด้วยครับจับด้วย นับด้วยนะครับ
ครับผมจากที่มื้อนี้นะครับ ผมมาทำกิจกรรมดีๆนะครับ ในส่วนของจิตอาสาและพาน้องๆมาร่วมทำบุญนำกันนะครับ ก็ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากวิกฤตโควิดนะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ถึงแม้ว่า โรคโควิดมันก็สิเริ่มจางหายไปแล้ว แต่ตอนนี้มันยังบ่มีวัคซีนรักษานะครับ ให้พี่น้องป้องกัน เวลาออกจากบ้านนะครับ ให้ใส่แมส หรือว่ามีเจลล้างมือไปนำนะครับ แต่มื้อนี้ผมเห็น ชาวบ้านนะครับ มารอรับของ ผมกับน้องๆที่มามื้อนี้ก็รู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่ว่าบอกบ่ถูกอะนะครับ รู้สึกว่าเป็นผู้ให้แล้วผู้รับมีความสุข ผมเองกับน้องๆที่เป็นผู้ให้ในมื้อนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีแล้วก็มีความสุขนะครับ
สำหรับพี่ฝนพอ
ที่ได้ ทำดีหรือว่าทำความดีให้กับตัวเจ้าของเองแล้วก็ ขอบคุณนะครับ ในส่วนของกลุ่มพันธมิตรหลายๆกลุ่มบ่ว่าจะเป็น ตำรวจทางหลวงนะครับ หรือว่าอาสาทางหลวง แล้วก็ในส่วนของ นักวิทยุสมัครเล่นนะครับ มิตรบุรพาซึ่งผมก็อยู่เป็นคณะกรรมการอยู่แล้วก็ในส่วนของเพื่อนอีเทิร์นจังหวัดระยอง ผมก็เป็นกรรมการอยู่นะครับ แล้วก็ รวมพลคนอาสานะครับ แล้วก็ในส่วนของชุมชนคนรักบอวิน ในส่วนของตำบลบอวินนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ คือกลุ่มของผมเองคือกลุ่มสายดันสานฝันระยองครับนะครับ แล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิดเฮาสิผ่าน วิกฤตนี้ไปนำกันนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับจังใดผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ ผู้ใดชมคลิปนี้แล้วผมฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ช่องนุ่มนิวสายดัน สวัสดีครับผม